เกี่ยวม่วงกระสอน
ใหญ่ น้อยเนาะ
เราบ่ได้ฟังเลยว่าทาน
บ่ อู้
มาเพิ่นปิดมาหาอยู่
ไผสิกัดครึ่ง ม่วงหมดเด้ยจักแซ่บ
อืม
กราบสำบายดีสำบายดี บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวถาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับบ่าวถามื้อนี้ทางบ่าวถาก็ได้มาหา ทางน้องมะนาวเพิ่นคือเก่าหรือว่ามาทางนาละบ่าวเพิ่นเนาะทางข่าวบ่าวใต้แล้วก็ ทางบ่าวศรีราชเพิ่นได้มาส่งน้องมะนาวหรือว่าทางน้องเพิ่นอยากมาตั้งแต่เช้าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีทางนา อันละว่าของน้องมะนาวกับเพื่อนบ่าวถา ใกล้ๆกันเนาะหรือว่าบ่ไกลกัน หรือว่าทางเพิ่นก็ได้มาส่งน้องมะนาวแล้วก็แม่น้องมะนาวฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคทางบ่าวถาก็สิได้กลับไปหาทางเพิ่นเลย อันนี้แต่ก่อนก็ ทางแซลมอนเพิ่นอยู่เนาะเดี๋ยวนี้จะเพิ่นไปไส ที่เราเคยมาถ่ายตอนนั้นแหละทางแซลมอนเพิ่น โอ้ อ่าตะ เฮ็ดจังเด้เนาะ <laughs> ทางนี้ก็สำบายดีเด้อเนาะ โอ้ย <laughs> สำบายดีเด้อทั้งแม่เนาะโอ้ย มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ ออกมา ทงไร่ทงนาเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs>
ไม่ขึ้นมา
โอ้ยอ่ะเฮ็ดหยังกันน่ะน้องมะนาวสำบายดีเด้อทั้งบ่าวศรีราชและก็บ่าวใต้เนาะโดยเอาสำบายด
สบายดีสบายดีบ่ทา แม่สบายดี
สบายี
เนาะ
คือกัน
ดีเด้อสบายดี
โดย เอาสำบายดีเนาะ
กำลังเตรียมกินส้ม
อื
สบายดีเบิ่งมือ
ม่วงได้มื้อนี้นะ
ม
กินมักม่วง
มะม่วงหยังอันนี้น่ะ
หมูใหญ่
สบายดีเบิดมื้อ <laughs> ก็ดีสำบายดีเนาะ
ไปกลัวเป็นไข้เป็นหนาวได้บ่สบายเนาะ
อืม
อืม
แม่น อ่ามะม่วงสอบ่
หมูใหญ่
ม่วงใหญ่
บอกอยู่หมูใหญ่หมูใหญ่
เกี่ยวมะม่วงกระสอนะ
ใหญ่ น้อยเนาะ
เราบ่ได้ฟังเลยว่าทาน
บ่
ม่วงใหญ่
ไผเก็บอันเจ้าบ่อันนี้น่ะ
อืม
อ่าเก็บได้ฮู้จักกันนั่นเด้อ ต้อมให้เป็นกองเด้อ
อืม
หกเฮือนเพิ่นเด้เนาะ
เพิ่นก็เก็บเงินน่ะเพิ่นเก็บใหญ่
บ่ <laughs> กินแล้วเขาเอาไปถิ่มเนาะ
ๆแล้วจึงเอาไปค่าถิ่มค่าสาร
อืมมากับไผอะน่ะ
เพิ่นได้มาส่ง
เพิ่นบ่
อ้ายได้มาส่งอืม
เออคิดว่าย่างมานะ
บ่เด้
ใช่ว่าบ่กล้าขี่รถนำเพิ่นซะ <laughs> เพิ่นซิ่งกับกอดแอร์เพิ่นนั่นแหละ
ไปปานนั้นเนาะ
<laughs> เมียเมียเพิ่นให้จังไดเนาะ
อืม
เมียเพิ่นบ่เห็นเนาะเมียเพิ่นไปงานนิคอนนะ
ไปงานกองวัน
เออเพิ่นไปงานนิคอน งานกล้อง
คนบ่มีเมียเพิ่นบ่อยากขี่ละ
อืม
อยากขี่คนนี้ละ
อ่า <laughs> น้องมะนาวฟังเนี่ยเพิ่นเว้าน่ะผู้ยังเป็นโสดบ่อยากขี่นำเพิ่นว่า เพิ่นก็ยังเป็นผู้ว่าเด้นี่
ว่าบ่
อืมเจ้าบ่ฮู้บ่นี่
บ่เด้
อ่ะฮู้จักเพิ่นอยู่บ่นี่ไผนี่น่ะ
บ่ได้ฮู้แฮะ
ชื่อหยังชื่อซีบ่เฮีย
แม่น
อืม
อื
บ่ฮู้อืมคนคนเพิ่นฮู้เพิ่นขี่นำแล้ว
เนาะ อืม
คนเพิ่นบ่ฮู้
มันจะกินน้ำบ่อใต้บ่
อืม
อืมมึงแม่นมักบ่อใต้บ่
ว่านะ
<laughs> บ่หยอกบ่หัวกันไปพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าแต่ ผ่านกะเกยนะป้อคุยแปลกเนาะตอนนี้ไงอุ้ย
นี่ เนี่ยแต่
บ่
เข้าป่าไว้เท่านั้นแหละ
แม่น
อย่าว่าเข้าห้องน้ำไว้
ใครดอกเพิ่นมีห้องน้ำเลย
แม่น
ห้องน้ำเพิ่นก็เปิดใหม่ๆมื้อเช้านี่ น้องมะนาวเป็นคนแรกเลย <laughs> อ้ายเนาะ ให้เพิ่นคือบ่ให้เพิ่นย่างมาน้องมะนาวให้แม่บ่ขี่รถ
แล้วก็ขี้เหือน
เราก็ขี่กันเจ้ามักย่างเนาะ
อืม
<laughs> ให้เจ้าย่างให้แม่ขี่รถ ถูก
กินบ่
กินเลยเนาะเราเพิ่นแต่งทำได้แล้วเนาะ อืม
เพิ่นว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศเพิ่นว่า
อืม
อยู่แต่บ้านหลาย
หาขุดกระปูกระแป้งเด้อเมื่อปนเจล
นี่กระปูกระแซบเลยมัน
จะย้อนช่วยคุณแต่ไหนกู
แถวนี้แหละนี่นะทุ่งไร่ทุ่งนานี่
ยิงแข่งปิ้งปิ้ง
ดินแข็งบ่ไปลองขุดลองเบิ่งละบ่
อืม โอ้ยเหยียบเบิ่งเนี่ยยิงแข่งอ่ะ
มันเหยียบเบิ่งนี่ว่าแข็งโลดอันไหน
มันบ่มีแบบนองเนงได้คุณ
บ่ คือว่าแล้วเนาะ มีของกินเลย <laughs> คือสิโดนเติบอีหลังเนาะ
อืม
มวยเต็มบ่ตู้เย็น
เต็ม
เต็มมันยะ
จีนแห้งเลย
ชิ้นแห้งคือเห็นทางเพิ่นซื้อซื้อลงไปให้อีกบ่
ชื่อลงไปอีก
อืม
ชงชงวานนี่
ปานใดสิกินซะตามบ่ถาก็ซื้อลงไปให้เพิ่นคือกันเนาะ
ถ้าได้กินกับข้าวอ่ะนะ
อืม จะว่าเบิดเดือนนี้นะ
อืม
อืมใช่ใช่บ่มีใช่
กินยังบ่เบิด
อ่าแม่น
จ้ะ
อยู่เพื่อนตลอดโฮมแซ่บ
อืม
อืม
ที่นี่นะเอาโดดครับ
เพิ่นก็เมื่อหาเฮ็ด งานเฮ็ดการเพิ่นเด้ย
อืม
คือเจ้านี่ก็หาเฮ็ดหาอยู่หากิน ขุดกบขุดเขียด
เป็นยังไข่มดแดงวะ
อืม
บื้อก็สิไปต่อยหน้าแค่บ่ได้
เออทางบ่าวถาซื้อกับสามหก อันสิบห้าพันน้อยเดียว
น้อยเดียวบ่
แม่น
น้อยเนี่ยตึงๆบ่ไก่นะ
ทาง ขับบ่ตึงปานใดคนหากระตกเทื่อเดียว
อืม
ซื้อสามกองมื้อน่ะ เพิ่นมาก้อยโอ้ย
ว่าใคร ใครตื้อมันเขาว่าโลสองเซน
ขายตึงนะอ๋อน้องมะนาว
พี่น้องเอ้ย
อืม
โลสองแสนปุ๊
มาแล้วเนาะ
แซ่บอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วยั่วๆน้องมะนาว
มาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยชวนพี่
จัดจัด
มาเด้อไผ
ชวนพ่อแม่พี่น้องกินน้ำแน่
ไผกินเลย
มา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 
หมดมากิน
อืมเอาเอา
มาลองกันได้
มาม่อนมา
น้องมะนาว
เอามาเนี่ย เอามาเอานะ
อืมเพิ่นกระแพงหลานเพิ่นได้เนาะเอามังไม้มังตอกมาให้
ม่วงอ่ะ ไปวะเนี่ย
<laughs>
ไปเบิ่งน้องมะนาวจ้ำคำแรกก่อน
อื
ใช้มีดกินเนี่ยมีด
ม
สิหวานบ่คือส้ม
กินนี่ไม่ใช่เลย มีดเห็นปะ
โอ
แซ่บคักก็ดีเนาะ
้ย แปลกเนาะ นัวตัวคักก็ดีอ้าหอมค่อยๆ
อ่า
เอาลองมาเนี่ย
เอาไปนั่งวินี่
มากินกิน
มา
อืม
มาบ่ผักมา
คันเอาเอา
ไปเอาเลย
คันใหญ่ๆเนี่ยน้องมะนาว
ยังไงเป็นยังไง
เอาคุยกะคักได้เอาตอนขึ้นกะคักได้ปะ
ชม
ให้พี่ให้น้องเบิกจักบาท
เดี๋ยวพ่อบอก
ตุดสมัครคำเดียวสมัครกัน
เห็นม่วง
น่าครับ หมูน้อยเนาะ
กินคำเดียวเนาะสมัครเลยนี่
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
กินบ้านนะบ่กินบ้านนะ
ครับครับครับ
คำใหญ่ๆแน่นิดหน่อยมันบ่แซ่บได้ไปซะ นี่นี่นี่
อยู่ไหม
กินบ่
เอาเป็นนี่
อยู่ไหม
มันกูนเอาเอาเอาก่อน เบิ่งเจ้ากินก็อีบเลยเดี๋ยวนี้ เอาแม่ตังแม่กันเนาะ น้องมะนาวชวน เอฟ ซี กินแหน่ชวนพี่ชวนน้องกินน้ำแน่
ซี่กินเมี่ยงมะม่วงเด้อ
อืม อื
เออ
มโอ้
อืมเสียงเพิ่น
เกาะเกาะประเทศ อุ้ยเนาะ
ก็มันคือผ่านม่วงใหญ่แล้วแบบนี้
กี่บาทน้องมะนาวว่าตัวมาสี
อืม
นี่
ว่านะมากินม่วงก็ได้กินดีๆพี่น้องเลย
ได้กินอะไรแบบนี้
ไปด้วยแล้ว
อื
ลิ้นก็แต้มยังหน่อยอยู่
ม อันนี้นะ
อืม
อู้
มาเลยปิดมาหายอยู่
ไผสิกัดครึ่ง มัวหมดได้จักแซ่บ
อืม
คำเดียวคำเดียวแล้ว
ยอมกิน ยอมกินแบบ
ยอมกิน เต็มกระตุกนึงอ่ะอืม
เปลี่ยนเปิดไม้เนาะ
บ่ถาลองกันบัดหนึ่งเนาะ
เอาไปไหนนะดิ
อืม
อะไรไหม
ถือว่าปีหนึงได้กินเทื่อนึงนะนี่
แม่น
มามามา
อ่ะ
อืมทาง สำบายดีเด้อเนาะทางอันโดย
โดยสบายดี
น้องน้องหยังวะ
อ่อน
น้องอ้อนน้องม่อนบ่
น้องอ้อน
อ้อนอ
เป็นหืลานสาวทั้ง
ม ทางน้องมะนาวเพิ่น
น้องมะนาว
เบิ่ง
น้องสาวเหรอน้องเป็นน้อง
น้องบ่
อืม
อืม
หลานเท่าหลานย้อนหูเราคือ <laughs> ถ้าลูกย้อนถึงห้องหลาน
อื ม
อืม
แซ่บเนาะอืมแซ่บ
เดี๋ยวเห็นเขาส่งพระ ห้ามนะ
อืม
ฮะ
อืมแซ่บ
เนื้อเบ้อ
แซ่บอะไรแซ่บอะไร
อาบน้ำแต่งหน้าขาวเบิ้ลเลยเรา
โอ้
มาอยู่เราไป
ทางเพิ่นกันเนาะผมอ๋อไปเด้มาเนาะ
บอกพาเพิ่นก็มา
โดย
สีเพิ่นก็มานี่
อืมอืม
โดยเนาะ
ไปก็มาโอ้ยสบายดีทั้ง
เหนื่อยม่วง
สบายดีสบายดีครับ
มาทีโดย
อืมล่ะ
เอ้ยสบายดีทั้งมาใต้
มันอย่างม่วง
สบายดีเนาะ
อ้าเป็น
พอพาเพิ่นโอ้ยสบายดี
โดยสำบายดีเนาะ
อ่ะสามมุกลาวบ่ได้มาติ
แม่นสามุกเพิ่นค่าเฮ็ดกินให้ทางสร้างเพิ่น
มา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 ได้นี่
อ้าน้องมะนาวมาดินน้ำเนาะมาดิเนาะ
มาตามมาเนาะแม่นแม่น
สบายดีเด้อสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดีทั้งน้องมะนาว
ว้าย
ว้าจะมาจะคือกินมะม่วงขอโทษ
ขอเพิ่นอยู่บ่
แบบแบบไม่ได้คอว่ะ
ข่อยนอนเผาเจ้าคือบ่คอข่อยน่ะ
อ่อนพอแล้ว
ฮะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนาะ เพิ่นนอนเผาทุกมื้ออยู่นี่
นอนเผาค่อยอยู่ตลอดมากินบ่คอกันเลยนี่แซ่บบ่
เนาะ
นอนเดี๋ยวเหม็นนอน
แซ่บแซ่บ
ขอแล้วขอกันได้ไหม
อยากเอาเนาะ
มันยังมาดิ่นบ่คือว่ามายัง
เฮ้ยแล้ว
เพิ่นว่าเมื่อยนอนแล้วเพิ่นว่า
อืมนอนอยู่หลายเนาะ
แซลมอน <laughs> สิเป็นเปี้ยเพิ่นนะ เมื่อวานนี้ก็ออกกำลังกายเบิดมื้อเพิ่นนะ
เพิ่นออกอยู่ไส
แม่เพิ่นไปหาน้ำเบิดมื้อบ่
เมื่อวานนี่นะ
แม่
เมื่อวานนี้เพิ่นทั้งเพิ่นก็ไปบ่
ไปบ้านแม่ย่าเพิ่น
ไปวัดน้อยเมื่อวานนี่
ไปจับย่า
เพิ่นไปดิ
ย่า
อืม
ได้ไหม
คำบ่มีรถมื้อนี้ก็ย่างมามื้อนี้ออกกำลังกายอีก <laughs> การแน่แต่มีเบาใต้กับเบาสีเนาะ
แม่น
มาตอนกลับได้ไม่ได้เลย
ครับเพิ่นว่าสิให้ทั้งนั่นเพิ่นไม่ส่ง
ให้บ่ทาบ่
ย้อนย้อน
บ่ทาอยู่ใกล้เด้
เนาะ
ย้อนมาชม
มันมาส่งติ
อืม
ตอนกลับไปเลย
คำบ่เมื่อนะ
เดินกันเดินเป็นยังเดินเดินทางกัน ยาวไหนชอดอีกมันไกลกัน
อืม
ป้าเมื่อนั้นสามวันยังย่างเมื่อบาตะเวนตกดิน
อืม
ตั้งแต่สามโมง
ไกลเติบได้เนาะ จากนี่กับประมาณสี่กิโลพุ่นน่ะน้องมะนาวเอ้ย จาก
มาพี่น้ำมา
หาเรือนเจ้าในไกลเติบ
มาพี่น้ำมา
คือสิมาคักเนาะในอันนี้นะ บ่ว่าอยู่ไส
อืม แม่น ซื้อใหม่เด้อเจ้าบัดนี้เด้อน้องมะนาวบ่เอาเด้อ
อืม
สาวมักเก็ตตะเวนนี่
อืม
ถ้ามีอันนี้เก็ตเบิดคืนก็ได้เนาะแม่นบ่
มันเป็นยังเกี่ยวกับมันอะไรนะ
มันบ่อาย
บ่เป็นหยังเนาะเพิ่น
แล้วก็มักเก็ตแท้เก็ตหลายกินหลายมันบ่ดีเด้อ
ข่อยกินแล้วเจ็บคอเด้
เอามา
มันก็มีผู้มาส่งก็คักแล้วเนาะ
แม่น
บ่ได้ย่างมาไกลกะ
โอ้ยอยากมาแต่เช้าได้หนึ่งข้าวเฮ็ดกินนะก็สิ
สงสัยเมื่อคืนนี่นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่อยากมาบ่
เหนียวม่วงว่างมากเลย
สิกินฮอดม่วงกันน่ะ
เป็นหยังโง่
คิดในใจจ้อยว่ามันคือสิใหญ่แล้วเนาะ
เมื่อคืน บ่น้องมะนาว
อืม ว่ามีปิดมือหายอยู่ประมาณสองฉบับ
อ๋อ
เมื่อคืนนี่ก็แม่นคิดอยู่บ่เมื่อคืนนี่คิดอยากมาจ่อยๆแต่เมื่อคืนนี่จักบ่
ใช่ไหม อืมบอกแม่นแต่เมื่อคืนนี่
เอาเพิ่นโทรมาแต่เมื่อคืนนี่เด้
อืมพอจ้างกันแล้วจ้ะเนาะ เช้ามาแล้วก็เตรียมตัวเด้อ
เพิ่นโทรมาแต่เมื่อคืนนี่เพิ่นก็สงสัยสินอนบ่หลับอยู่เมื่อคืนนี่นะ
แม่น
เพิ่นอยากมาตื่นเช้ามาก็เลยเห็นรถ
เอาคำใหญ่ๆแน่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่เอา
เมื่อไรคำใหญ่ชม
หึ <laughs> อันชมเออ อืมมันชมคือกินอ่ะถ้าอยู่มันชม
อยาก
เอาตัวเป็นโกนนะ
กินข้าวแล้วบ่คือว่ากินส้มก่อน
กะคักแล้ว
กินแล้ว
อืม
กินข้าวแซ่บหรือบ่กินข้าว
แซ่บอยู่เขาไม่ได้กิน
<laughs> เอ
เพิ่นว่าข้องกินนะ
ยเนาะ แม่นความเพิ่นได้เนาะ ถ้ามีแนวกินเพิ่นว่า เบิดแล้วใส่แนวกินซื้อไปเมื่อวานนี่
ยังอยู่
เกี่ยวเบิดเลยนะ <laughs> สิเบิดไวแท้สิดอก
ปิ้งเถื่อสองเจ็ดสามเจ็ด
อ่าสองเจ็ดสามเส้นก็ดนอยู่ดอก
อืม
หลายคนเอาลงไปให้อยู่เนาะ
ของแซ่บบ่ของ ของมักอยู่บ่
ไหน
มักมักอยู่บ่สิ้นแห้ง
อายุ
ใครก็จำจำแจ่วอยู่บ่
อืม
ตะกี้คือว่ามักหนังเข้มบ่ตะกี้
อยากไปแล้ว
อย่าเลย
เป็นเบื่อเลย
ฮะ
เก็บเขียว
เจ็บแขวเจ็บเจ็บแขว
อืม
ให้ปั่นผู้เฒ่าแท้ว่าเจ็บเขียว
อืม
กินนานเจ็บแขวแล้วหนังเค็มเนาะ
อืม
แม่น
อิ่มแล้วนะ
อืมอยาก
อืม
อ๋อแต่คุณ
กินกะคักได้กินให้ เบิดเด้อเนาะ
มีแต่เออร้อยเลยป่ะ
อืมโอ้ย
ฮะ จักอื้อจักโรยน้ำมันนี่เนาะ จักสิพังคมใดมันนี่
สองอย่างเลย
ฮ่าเนาะ
คนผู้เดียวจะเต็มเลย หันหน้ามาเดี๋ยวกูว่า
อืม
กินอีแล้วบัดหันข้างใช่ มันบ่แม่นปิ้งปลาได้สิหันข้างปิ้งปลาแล้วมันลงไผมาได้แบบนี้
เนาะ มันข้างจำพี่ป่าบ่
หันข้างซับปิ้งปลา
จิหน่อยไงเพิ่นพาไปหาขุดกระปูไปบ่
ไป
หึ
พูดเก่งบ่
หาถุนเอื้อบหนึงป้าด
เออเออ
กินอิ่มครับ
อิ่มคักดีอันนี้เนาะ
อิ่มครับ
เอื้อมคักเอื้อมแน่ดี สมเพิ่นอยากอยู่เด้นี่
ข่อยก็กินคู่มือได้นี่นะ
อืมนะ
แม่น
เอ้ยบ่ใหญ่ดอก
บ่ผ่านเนาะน้องมะนาวเนาะ
มันบ่สุก
นะ
ใหญ่อยู่เรื่องใหญ่นะแต่ว่ามันบ่สุก
อืม
มันแมงบ่แซลมอน
บ่แม่นกิน
อืม โอเคมัน
กินอยู่คู่มือมันตื่นนอนมาเพราะว่ามันโลนใจโลนหัวเด้ลง
มองง่ายพังยากได้แบบนี้
เอาไปไหม
มาจากวันเทิงเถียงกับแบบว่าโลนหัวโลนใจแล้วมันก็อดบ่ไหวเนาะ
ไปไหมสามยิ้มเลย
แม่นแม่น
ก็ต้องใส่ก่อนจักหมาหันตอนขึ้นเข้าห้องน้ำก็ยังใส่เนาะ
เอาแล้วไม่เอาข้อกระคักแล้วนะปู่ป้า
เอาแม่มาทาจักบาทคือเห็นเจ้าเอาจักบาทเลย
เอาแล้วเอาบัตรหนึ่งแล้ว อืมเนาะ
จวดจักบาทอยู่จ้านะ
เต็มถ้วย เบิด
ผลกับกราบเลยบัด
อ่าตะ
ข่อยก็คิดอยากเลยข่อย
นี่
แต่ว่าข่อยก็สิกินข้าวก่อน
ปั่นข้าวนี่นะ
จัดได้ไหม
<laughs> ข่อยสิกินข้าวก่อน
ยังไม่กินข้าวบ่
ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำ
ข่อย
เขาบ่ได้กินมันกินถ้ากินข้าวก็กินอยากกินม่วง
อืม
ไม่ได้ข้าวกับนี่แบบ
อืม
น้องมะนาว
อืม
กินเลย
กินอิ่มแล้วไปหาคุดกระปูแถวนี้เนาะ
อืม
ไปบ่
มันสิมีหัวกระปุยบ่เนาะ
อ่ะอึด
นี่
นี่บ่
ยังหูนะคะเนี่ยเจ้ามัน
แต่ว่าเจ้าสิพูดถึงหรือบ่เท่านั้นแหล้วมันแข็ง
อืม
กูบ่อยากมาครับ
อ๋อกุบสิยากกุบย่างแถวนี้เด้
โอ้ย เป็นห่วงหน้าวะเดี๋ยวนี้นะ
หมวกน้ำมันว่าเสือเจ้าได้สบ
อืม อันนี้กูเป็นก็มีอยู่นี่เด้นี่นี่
มีครบ
มีครบอยู่
เอาเอาเอา
เขาบ่ได้บ่
พอแล้ว
ฮะ เก็บเบิดจักถุงแล้วมื้อนี้
ตรงเยอะนะ
ถุงเดียวนี่
กินน้ำก็นะคือน้ำนะ
อืม
เดี๋ยวคอยจบตรงนี้ มาแม่สองเพียงนี้
อืม เอาแม่ยังเดี๋ยวสองเปียงน้องมะนาว
อืม
เอาแม่สองเปียงเนาะ อ่ะทางสามอนเพิ่นกันเนาะผู้
ทั้งข่อยสิกินเด้อ
สำบายดีเด้อเนาะสำบายดีอีกเทื่อเนาะ
เลยสบายดี
โอ้ย
บ่ได้กินข้าวแต่ข่อยก็สิกินส้มก่อน
อืม
ของข่อยมากคือกันนะ
ระวังเนาะไปบ่ทันเนาะใครดอกใกล้อยู่เนาะ
โอ้ยบ่มีเพราะว่าข่อยเคยแล้วเคยโตแล้วมันมันอยู่แล้ว
เออบ่เป็นหยังซะเนาะ
มันบ่ได้ข่อยกิน
อืม ทางสามอนเพิ่นปุ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเพิ่นนี่จังแซ่บ
พี่ก็
น้องมะนาว เบิดงีมรถบ่เน็ตนะคักแบบนี้
เนี่ยยา
เจ้าละกัดกินก็ต้อมแต้มเช่นบ่บ่คัก ปุ่ม
นั่งเห็นว่าไหนเนี่ย
คักดีเนาะ ทั้งแซลมอนก็นอนอยู่หน้านี่คือเก่าบ่นี่
โอ้ย
อ๋อ
น้องคือเก่าไปล้างมือไหม
เออ
ปวกกินไปเลยน่ะ
เนาะ
คู่กบแล้วหาเหยียบอ่ะ
อืมทำน้องมะนาวว่าได้เนาะ เพื่อนน้องมะนาวเพิ่นเปิดตู้อยู่พี่เราอะทั้งนี้คู่กับโคบเลยเรา
แม่ บนบนที่เช้าดัน เพิ่นเปิดไฟทางนี่บลังบลุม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 ป้า จนลุกมาเบิ่งจำคุ
คิดว่าอีหยังพี่
ที่ว่าอีหยัง
โอ้ยเนาะ ทางน้องมะนาวกับเพิ่นก็ว่าโอ้ยเพิ่นว่า เพิ่นเปิดตู้ทั้งนี้กั้นใจมับอยู่พุ่นนะ
อ่อนนะ
กลับไปเบิ่งก็แม่นความเพิ่นอยู่เนาะ แพงด่านให้เพิ่นก็เนาะ
อายุอ่ะ
น้องไม่แม่นหลาน
น้องเนาะโอ้น้องเนาะมัน
น้องคนยังบ่มีหลานดอก
อืม ทางน้องกับแม่ใหญ่ทะใหญ่กว่าเลยนะหะเนาะ
คำว่ามันมา
ผู้
เกิดน้ำดัง
คือน้ำหนังเจ้าเพิ่นสิเอาผัวก่อนแน่น้องมะนาวเว้ยนะ เจ้าได้ซะ
ยังบ่มี
บ่อยากได้บ่ผัวนะ
ยังได้อยู่บ่มีวาว
ฮะ ได้อยู่มีผัวเอาติ เอาเจ้าก็จะไปดูได้เลย เพิ่นกี่ขั้นนำเจ้าเนาะเพิ่นก็บอก
ไอ้สิหาผัวให้ดิ
อืม
เอาบ่ผู้บ่าว มีผู้บ่าวอยู่เด้
ทางในยินบ่สามอนเว้านะ
จะมีเจ้า
เพิ่นสิติดต่อให้นะ
ข่อยบ่มีข่อย ข่อยเฒ่าเด้
อืม
เออก็มีคือกันเรามีชื่อว่าเขา
เพื่อนอยู่ข่อยก็ยังบ่มีไผสิมาเอาข่อยนะ
เอาคือกันนะ
เพราะจังเพิ่นมักเก็ตเนาะน้องมะนาวมันเนาะ อืม
หน้าเจ้ามันสิเป็นในแต่เว้นเด้
อืม พายให้เพิ่นว่าไง
สีช่วย
อืม
เอ้ยเนาะ
ว่ามันเก็บเรื่อยเด้
อืม
เย็นย้ำใดก็ตาม
เพิ่นว่าเก็ตนี่เบิดคืนก็ได้เพิ่นน่ะเพิ่นมักเก็ต เก็ตแล้วก็ทุบใส่ในจะบีเด้อ มันหกเฮือนเพิ่นได้เพิ่นให้ได้ เก็ตแล้วก็ต้อมๆใส่แล้วก็เอาไปทิ้ง
ต้องขอใต้ให้เก็ดนะ
ฮะ
ขอใต้ให้เก็ดนะ
เขาว่าใต้บ่
ตาไปชีจัดการเจ้า
โอ้ยบ่
จะเป็น
บ่แม่นเจ้าบ่
โมเมนต์เล่าเด้อเราบาบาใต้เพิ่นเด้อเจ้าจะหันหลังใช่บาใต้
ได้ยินว่าเราอ่ะนะ อืม
เนี่ยให้น้องมะนาวเก็บเนาะ
อืม ไปใช่บ่หาคนกับบูนี่ หึ
โอ้พาไปใช้คุณกัน
เดี๋ยวอ้อนพุ่นนะ
เออเออ กระปูไม่สบายใจเด้
ขับเพิ่งจะฮู้นี่ติ
อืม
แม่จักตูได้เนาะ ได้อยู่บ่พอปน
มาทางหน้าน่ะพูดอ่อนนะทางหน้าน่ะ
ตั้งหน้าไป มันดินทรายจักบ่
อืมก็ถือใช่
อืม อ๋อกินลงไปแล้วฮ้อนท้องบูแล้วเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้กินข้าวเช้า
ยังไม่ได้กินหรอ
แม่น
ยังบ่กินข้าวเช้า
ยังบ่ทันกินข้าวเช้า
ท้องบ่บ้าพี่น้องเลย
ฮะ
มันเลย
เอาดุมา
อืม
จะคุมลาบได้ลาบไปได้ลาบจีนนะเดี๋ยวไปถือมา
อยากอยากรับชีดบ่บัดนี้
อ๋ออยากได้สิไปใจคุมลาบเพิ่นน่ะ
แบ่งกันละ
ฮะ
คือบ่ถือมาสิลาบมากินแต่ว่าเพิ่นก็ได้ว่าว่าต้มกินแล้ว
มันเป็นชีน้ำเรียนมาเป็น
มันเป็นหยัง
ยังย่อแย่บ่ใช่นั่นนะ
ย่อบ่เป็นน้ำหย่องมันบ่
อืม
ย่อมันแล้วลาบเสีย
อืม อืม
ผ่าเอาไว้ลวกของน้อง
ต้มเนาะ ต้มแล้วก็มาลาบบัดนี้เพิ่นน่ะ อยากอยู่บ่ลาบซีนจ้ะวะ
อยากรู้ลาบบ่เป็นเพิ่น
อยากอยู่
อยากแต่ลาบบ่เป็น
บ่สร้างเนาะมื้อน่ะ
ผักกับว่าเอามาผักบุก
อืม ผักบุ้งปะ
พุงก็มีลืม
ป้าอันที่คือบ่ลวกอันพักเอา
ลืมพุง
ลงไปดิ อย่าลวกมันไปเจียว
ตำบักหุ่งเนาะตอนเว้นเนาะ คักเด้ไปสิ
เอาลืมมาม่าผักนะ ผักมี
ยันแม่นเนาะ
เนาะจะว่าอยู่เนาะ
มีแต่ว่าลืมติ
แต่ว่าลืมตลอด
ยันแม่นอยู่นี่
ย่านว่าบ่ตั้งใจเลย
นั่นนะ
อืมคำหนึ่งกิน
เอาลืมบ่ลืมมา
ลืมติป้าไม่ถึงมันคู่แล้วเมื่อเอา
ไป
ต้องนึ่ง
ไป ไป ไปเมื่อไป
นึ่งกินกับแจ่ว ไปเบิ่งรถข่อยกันเด้อว่ามันไปรอดหรือบ่
อืม ไป
อืม
ป้าแม่นถึงนะมันกี่คู่
เมื่อเอา ยังชี้หามาได้เพื่อนเอาพักกันมาหนึ่ง
มันบอกนะหันหน้าใช่เลยมาโอ้ยเจ้าหาวกล้องตลอดเลยเจ้านะ
มันหนาใส่เลยเนาะนี่นี่
หันหน้าใช่ข่อยเลยเจ้าหันหน้าใช่กล้องพุ่น
อืม
เออ
กลับปะแล้วบัดนี้
อันนั้นนะ เพิ่นสิกลับไป
อืม
กลับปะแล้วบัดนี้เด้อ
สบายดี
อ้าวสำบายดีก่อนได้บัดนี้เนาะอ้าวสำบายดีเด้อบ่ทุกคนเนาะ
บอกเลยเก้าดาวสบายดีรถโดยสบายดี
โดยขอตัวกลับก่อนมานี้โดยโอเคเนาะ
โดย
มาเอาวะ
ปัดเมื่อได้ย่างเมื่อเลิกบัดนี้เนาะ <laughs> เพิ่นมาส่งแล้ว
มาเอาวะ
เมื่อให้เอา
โอเคพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่ตาก็สิได้ขอตัว จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่ตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง ท้ายนี้บ่ตาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี